ตามต่อกรณีของลัทธิเชื่อมจิตนะคะหลังจากที่ทางสำนักพุทธเองได้มีการรายงานให้กับที่ประชุมมหาเถรสมาคมนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณพิชิตชื่นบานก็ได้พูดถึงกรณีนี้อีกโดยบอกว่าได้ติดตามทุกระยะทางที่ประชุมมหาเถรสมาคมรับทราบแล้วก็มีคำสั่งให้เจ้าคณะปกครองสงฆ์ทั่วประเทศมาช่วยสำนักพุทธในการตรวจสอบว่าใครบิดเบือนคำสอนในพระพุทธศาสนาแล้วก็สั่งสำนักพุทธถ้าตำรวจเรียกไปให้การก็ให้เตรียมพยานหลักฐานพยานบุคคลยืนยันว่าเชื่อมจิตไม่มีอยู่จริงไม่มีในพระไตรปิฎกคุณพิชิตย้ำนะคะว่ากรณีนี้กระบวนการยุติธรรมทางอาญาเกิดขึ้นแล้วหลายคนถูกฟ้องหมิ่นประมาทถูกดำเนินคดีอาญาขอให้เอาข้อมูลมาที่สำนักพุทธยืนยันเพื่อใช้ในการต่อสู้คดีค่ะ
ผู้อำนวยสำนักพุทธเนี่ย ก็ได้รายงานผมผมตรวจสอบติดตามทุกระยะนะครับก็ทางมหาเถรสมาคมรับทราบแล้วก็ มี คำสั่งให้คณะผู้ปกครองสงฆ์ทั่วประเทศอ่ะมาช่วยสำนักพุทธช่วยกันดูแลดูแลว่าใครบิดเบือนหลักธรรมคำสั่งสอนนะครับและ ผมก็ให้สั่งทางสำนักพุทธไปว่าถ้าตำรวจเรียกมาให้การคุณเตรียมเอกสารพยานหลักฐานเตรียมพยานบุคคลไป support ข้อมูลว่าเชื่อมจิตเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงไม่มีในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยกระบวนการยุติธรรมทางอาญามันเกิดแล้ว หลายคนก็ถูกฟ้องหมิ่นประมาทหลายคนก็ถูกดำเนินคดีอาญาต่างๆเนี่ย มาเอาข้อมูลที่สำนักพุทธได้เลยครับ
สอดคล้องกับทางโฆษกของสำนักพุทธค่ะคุณสุพัฒน์เมืองมัจฉาก็บอกว่ามติที่ประชุมมสมอบหมายให้เจ้าคณะปกครองสงฆ์ในแต่ละพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือสำนักพุทธจังหวัดในการแก้ไขปัญหาขณะที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณวราวุฒิศิลปะอาชาพูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ขอร้องต่อศาลศาลรับฟ้องเป็นกรณีปกติไม่ใช่กรณีเร่งด่วนแล้วนัดไต่สวนในวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนค่ะ
ค่ะ คือก่อนจะถึง สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยนะคะ ทางกระทรวงพม.บอกว่ายังคงขออุทธรณ์เรื่องนี้อยู่นะคะ คืออยากจะให้ศาลรับเป็นกรณีเร่งด่วนค่ะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับทางวิจารณญาณของศาลด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีทางสหวิชาชีพ เจ้าหน้าที่ของกระทรวงพม.เจอตัวน้อง แต่ว่าการพูดคุยประเมินสภาพจิตใจน้องเนี่ยยังทำไม่ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าศาลมีการไต่สวนฉุกเฉินขึ้นมาจะคุ้มครองได้สองกรณีก็คือขอให้ผู้ปกครองน้องหยุดการกระทำทุกรูปแบบทุกช่องทางที่เป็นการหาประโยชน์ แล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยมาร่วมวางแผนกับเจ้าหน้าที่ในการเลี้ยงดูน้องให้มีพัฒนาการตามวัยค่ะ
ว่าทางคณะของสหวิชาชีพนะครับและเจ้าหน้าที่ของพม.ได้มีโอกาสไปเจอนะครับกับตัวน้องเองนั้นแต่การที่จะมีการพูดคุยนะครับแล้วก็มีการประเมินสถานการณ์สถานภาพทางจิตใจของตัวน้องนั้นนะครับก็ยังที่จะไม่สามารถทำได้นะครับซึ่งการที่ถ้าหากว่าศาลนะครับอนุญาตให้มีการไต่สวนฉุกเฉินนั้นนะครับเราก็จะสามารถดำเนินการคุ้มครองได้ในสองกรณีนะครับในกรณีแรกก็คือจะขอให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองของน้องไนท์นั้นหยุดการกระทำทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ทุกช่องทางที่จะเป็นการหาประโยชน์นะครับโดยใช้ตัวน้องไนท์ให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะให้ผู้ปกครองนั้นได้เข้าร่วมในการวางแผนกับทีมงานแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับในการที่จะเลี้ยงดู ตัวน้องไนท์นั้นให้ได้ตามมาตรฐานแล้วก็ตามความเป็นไปวิวัฒนาการของน้องคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งนะครับ